สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้าวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูทีมงานเรือที่จะทำกิจกรรมวันนี้ค่ะ ช่วงน้ำขึ้นนะคะ เราก็นำเรือลงเอารถขึ้น แต่ช่วงน้ำลดค่ะ เรานำรถไปสัญจร แล้วเราก็จะต้องเก็บเรือค่ะ เราไปชมกิจกรรมวันนี้นะคะ ซึ่งมีทีมศิษย์เก่าล้วนๆเลยค่ะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเก็บเรือในครั้งนี้ค่ะ
ตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มตมทำลาย
ทีมงานเรือนะคะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มทยอยนำเรือมาเก็บค่ะ เรือท้องแบนนะคะ เป็น เป็นเรือที่พวกเราได้ต่อกันเองค่ะ นี่ค่ะชาวโศก ช่วงนี้น้ำลดลงมากแล้วนะคะ การสัญจรทางเรือก็น้อยลง ที่จะเข้าออกจากบ้านราชไปที่คำกลางหรือว่ากุดระงม ทีมเรือก็เลยจะต้องนำเรือมาเก็บ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เรือท้องแบนนะคะ ก็จะทยอยมาวางรวมกันค่ะ ก็มีโฟกลิฟต์นะคะ หนึ่งคัน แล้วก็มีรถกระบะ ซึ่งพ่วงสาลี่ไปข้างท้ายอีก หนึ่งคันค่ะ
หัวใจสดใสทุกคน คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
อ๋อเครื่องระวังเครื่องนะน่ะใบพัดอ่ะ ระวังใบพัดโดนเพื่อนเพื่อนเพื่อนโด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 นลำนี้เอาขึ้นแบบด่วนนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาเครื่องขึ้นอ่าเรียบร้อยแล้วค่
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมือง
ตั้งแต่เช้าที่ทราบว่ามีการจะเก็บเรือนะคะ ผู้ที่นำเรือท้องแบนไปใช้ในช่วงน้ำท่วมหรือว่าฐานงานที่จำเป็นต้องใช้เรือท้องแบน แล้วก็ตอนนี้น้ำลดแล้ว ก็เริ่มทยอยมาคืนค่ะ อ่า หมอแตงไทยนะคะ อ่า วันนี้น้ำลดเอาเรือมาคืนนะคะ หมอแตงในช่วงในช่วงน้ำท่วมเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อะไรจากเรือกันบ้างคะ
ครับ อ๋อก็ ขน ขนแล้วก็ส่งคนเนาะขนสินค้า ที่ ร้านเราก็ไม่ได้ปิด ก็มีมีผู้ป่วยโทรมาสั่งยาอยู่ตลอด
สมุนไพรเนาะ
เราก็ได้ใช้เรือนี่แหละถ้าไม่มีเรือนี่ก็โหลำบากน่าดูเลยเพราะว่าต้องส่ง ส่งทุกวัน แล้วก็
แต่วันนี้เรียบร้อยแล้ว น้ำลดแล้ว
ครับตอนนี้น้ำลดสามารถใช้ ถนนได้แล้วก็จะกลับมาใช้รถเหมือนเดิม
ค่ะคุณูปการของเรือก็คือในช่วงน้ำท่วมนะคะ แต่ละฐานงานก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะของหมอแตงไทยนะคะ ได้ส่งสมุนไพรไปให้กับผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหลริน พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยาหกสองยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้าง
ไปแล้วอีกหนึ่งลำนะคะ เรือท้องแบนของกองทัพธรรมที่พวกเราได้ประกอบขึ้นมากันเองค่ะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ เรือท้องแบนทั้งหมดนี้นะคะนำไปช่วยพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ตอนนั้นประสบน้ำท่วมอย่างมากค่ะ
ให้กับ
อ่า จุด ตั้งแต่บริเวณที่ ที่รถ สูบส้วมสาธารณโภคีวิ่งมานี่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ น้ำน้ำมีระดับที่สูงแล้วก็เชี่ยว ท่านใดมาใช้ วิ่งถนนเส้นนี้นะคะ ก็ให้ระวังช่วงนี้ค่ะ อะไรพี่
ไปล้างร้อยเดี๋ยวล้อมสกปรก
ใช่ ได้ใช้งานแล้วไงคะ
ครับผมเฮ้ยดูดหมดแล้วในบ่อบอล
ดูดหมดแล้ว ดูดส้วมหมดแล้ว โอ้ท่านใดมาใช้ ใช้งานนะคะ รถดูดส้วมของเราคือรถเกียบอีค่ะ ข้างๆเขียนสาธารณโภคีนะคะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มัน
เรามาดูรถซาเล้งกันบ้างค่ะ
เปลี่ยนจาก
ซาเล้งกับมอเตอร์ไซค์นะคะ
พลัง
ท่านจะได้
ที่ดูเปรอะบางพ่ายแพ้
กะว่ารถจะอยู่ที่ระดับน้ำไหนปริมาณไหน ทั้งซาเล้ง ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะค่ะ
คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความ
ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้ก็มีรถเข้าออกตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย เบอร์สามสิบสองนี้ก็จะเป็นรถของ ราชธานีอโศกค่ะ
ให้สดใส ล้างใจให้กับคืน
ดูไกลๆน่าจะเป็นรถ จากญาติธรรม อ๋อญาติธรรมมาแล้วมาแล้วค่ะจากไหนคะ
เลิงนกทา
เออลงนกทามาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะไปที่อาคารบวรได้เลยค่ะ โอ้ไม่ได้มามือเปล่านะคะ เอาหัวใจแล้วก็เอาพืชผักมาฝากกันด้วย อ๋อนี่จากเลิงนกทาเหมือนกันค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ จากเลิงนกทาทั้งหมดเลยค่ะสามคัน จาก <laughs> เออเห็นแล้วอบอุ่นค่ะอบอุ่นจริงๆ ขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างบ้านแปลงเมืองค่ะ
Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
โอ้อยู่คนละฝั่งกับเราเนี่ยโอ้
หุยเลยหุยหุยเลยหุย เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย มาแล้วค่ะทหารกล้าแห่งกองทัพค่ะทีมเรือค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นศิษย์เก่านะคะคนรุ่นหนุ่มสาว ที่มาช่วยกัน
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กับคืน
สาลี่ลงน้ำแล้วนะคะ
ส่งเอาขึ้นรถไป เออใส่สลีเลย เดี๋ยวแกะเครื่องไว้บ่
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์
เรื่องเลยเลยพวกครับไปเรื่องเขียวเรื่องเขียวเรื่องจัดต่อเรื่องจัดต่อครับไป ออกไม่เอาเลยเหรอ
โอ้ระวัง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 
ลืมไปว่ามันเบิดเดียว เราอย่านั่งนี้
ไปไปไป ไปแล้วไปแล้ว
เหมือนลงแล้ว
เปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี
ยังวะ
คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคน คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
จะเลี้ยวเข้าด้านหลังวิทยาลัยอาชีวะนะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่ภูเฮาค่ะ นี่คือด้านหลังวิทยาลัยอาชีวะนะคะ ที่ด้านในทำความสะอาดบางส่วนแล้วค่ะ แต่ด้านข้างๆก็ยังเละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิม
ที่อยากยืนเมื่อดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
ภายในคือภายในบริเวณนี้คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชารามนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์หรือว่าสถานประกอบการเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะ ทั้งสาขาช่างยนต์และสาขาต่อเรือค่ะ
สวังสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมือง
ห้องที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้นำเครื่องเรือมาเก็บไว้อย่างเรียบร้อยค่ะ ต้องขอบคุณจิตอาสาทุกท่านทุกสถาบันของสัมมาสิกขานะคะ ที่มาช่วยกันทำความสะอาดจนสามารถได้ใช้ประโยชน์แล้วค่ะ ได้เก็บอุปกรณ์เรือกันแล้วนะคะ
ล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
สุวรรณครับเจริญธรรมครับ
เชิญครับ
เรือที่นำมาเก็บวันนี้กี่ได้กี่ลำคะ
วันนี้ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลำครับ
เจ็ดลำจากทั้งหมดที่เราใช้เรานำไปใช้ช่วงน้ำท่วมกี่ลำคะ
ครับ สิบหกลำครับ
สิบหกลำ
ครับแล้วก็มีชาวบ้านใกล้เคียงไปยืมไปใช้ด้วยลำหนึ่งครับเดี๋ยวก็คงจะต้องตามเก็บตอนหลังน้ำลงครับ
เห็นเรือแล้วมีความเสียหายอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีมีรอยร้าวรอยหลุดของไอ้รอยเชื่อมครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานมันกระแทกบ้างครับ
สุวรรณเปลี่ยนมานั่งนี่เนาะเออมีรอยร้าวรอยกระแทกเนาะ
ครับ ใช่ครับถือว่าปีนี้เราก็เสร็จภารกิจกับไอ้น้ำท่วมมาหนึ่งเดือนในการใช้เรือครับ
แล้วทำไมเออทำไมวันนี้มาเก็บล่ะ
เพราะว่าหลัง วันนี้ถนนไอ้เรารถเราวิ่งได้แล้วครับตอนนี้ครับครับแล้วเราก็จะเก็บเรือกันแล้วก็จะใช้สัญจรกันทางรถแล้วครับตอนนี้ครับ
ใช่แล้วทีมเรือวาง แผนกันยังไงกับงานเก็บเรือต่างๆนานาแล้วเอาไปทำอะไรบ้างทั้งช่วง
ก็การเก็บเรือก็ขั้นแรกก็คือ เก็บเครื่องมารวมกันไว้ก่อน แล้วก็เรือมารวมไว้ก่อน ส่วนสถานที่จะเก็บกัน ให้เป็นที่เป็นทางก็เดี๋ยวก็ค่อยประชุมคุยกันอีกทีครับ เดี๋ยวก็ต้องมาล้างเรือแล้วก็ค่อยเก็บอีกทีครับ
ประสบการณ์จากปีที่ผ่านมาหกห้าสี่หกสองบ้างในปีในปีหกห้าเนี่ยค่ะ เรือ ในปีหกห้าเนี่ยค่ะทำให้การทำงานเราง่ายขึ้นหรือ
ใช่ครับ แล้วก็เรือเราก็มีมีเยอะพร้อมตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วครับ ที่เราต่อไปช่วยกรุงเทพครับ ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ขาดแคลนไม่ขาดสน แล้วก็มี ไอเรือจากทางพี่น้องทางศีรษะมาช่วยด้วยครับ ช่วงงานครับ ก็ถือถือว่าได้เบาแรงกันไปอีกครับ
ที่ผ่านมาการทำงานของทีมเรือเป็นไงคะมีอุปสรรคแล้วก็มีมีปัญหาแล้วก็มีอุบัติเหตุอะไรอะไรกันไหมคะ
ไออุปสรรคก็ไม่มีครับ อุบัติเหตุก็ไม่มีครับผมครับผมถือว่าพวกเราก็
เออ
ไอชำนาญกันทางด้านเรือ ด้านเรือด้านการขับเรือล่องน้ำอะไรกันครับ พอสมควร
ทีมงานเรือมีกี่คนคะ
ทีมงานเรือเฉพาะบ้านราชก็ประมาณห้าคนหกคนครับ ประมาณนี้ครับ
ที่ประจำเลยนะคะ
ครับประจำครับมีศิษย์เก่าเราเนี่ยครับ
แล้วก็มีศิษย์เก่า แล้วก็มีศิษย์เก่าเวียนมาช่วย
เก่า ครับผมเวียนมาช่วย
ค่ะวันนี้ก็มาเก็บเรือบางส่วนนะคะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าฐานงานบางบางฐานก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่
ครับผมอย่างเช่นลงสีก็ยังต้องใช้ครับ ใช่ครับเก็บเรือ <laughs>
<laughs>
ตอนนี้เรือเราก็ยังกระจัดกระจายกันอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยๆรวมรวมรวบรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเอาโฟลิฟตักขึ้นไปไว้ไปไว้ ครับ
อ่าขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
พวกเราก็ต้องขอบคุณทีมเรือนะคะที่ช่วงน้ำท่วมได้ใช้บริการได้เข้าออกโดยสัญจรภายในชุมชนค่ะ
Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
นี่เป็นเรือศีรษะที่เอามาช่วยครับ
อ๋อเรือศีรษะเก็บเนาะลำใหญ่เนาะลำเนี้ย ลำใหญ่หนัก
แม่แม่เปิดเลย
ถ้านำเรือขึ้นตอนที่น้ำลดแล้วนะคะจะลำบากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องยกกันขึ้นสาลี่แต่ตอนนี้ไม่ต้องค่ะ ขับเรือขึ้นมาเลยค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้ร่วมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหลริน พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยาหกสองยังจำฝังใจที่น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มตมทำลาย
กำลังตกลงกันนะคะว่าเรือที่จากศีรษะอโศกมาช่วยจะเอาไว้ไหนดีจะไปไว้บนภูเฮา เดี๋ยวไว้ที่นี่ก็ตกลงกันว่า จะถอดไว้บนสาลี่ ถอดไว้ที่บริเวณนี้เลยค่ะ เพื่อที่ทางศีรษะอโศกจะได้สะดวกในการ มาเก็บเรือนะคะ กดสาลี่แล้วนะคะ เรือจากศีรษะอโศกนะคะในช่วงน้ำท่วม ก็ได้ นำข้าวของต่างๆค่ะ ไปให้ผู้ประสบภัย ทั้งในศีรษะอโศกเอ่อในศรีสะเกษแล้วก็ อุบลราชธานีเองค่ะ เช้านี้ งานเก็บเรือของทีมเรือ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพุงยิ้มของทีมงานค่ะ สำหรับงานกิจกรรมการเก็บเรือนะคะของทีมศิษย์เก่าเช้านี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะในการที่ดูแลเรือนะคะก็จะมีการทั้งดูแลรักษาบำรุงก็จะเป็นทีมงานศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยค่ะที่มาช่วยดูแลพวกเราเห็นทีมศิษย์เก่านะคะก็อุ่นใจทุกครั้งแล้วก็ประทับใจทุกครั้งที่มาเอาภาระในเรื่องสำคัญซึ่งชาวชุมชนนั้นก็กำลังไม่ถึงค่ะต้องใช้วัยรุ่นชาวหนุ่มสาวก็หวังว่านะคะท่านผู้ชมก็จะติดตามกันต่อไปนะคะว่ากิจกรรม Big Cleaning ราชธานีอโศกจะมีอะไรกันต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล